คำว่าเชิงเตี้ยวแปลว่าอะไร คำนี้สำคัญมากๆสำหรับการเรียนภาษาจีนนะคะเชิงเตี้ยวมาจากคำว่าเชิงที่แปลว่าเสียง บวกกับคำว่าเตี้ยวที่แปลว่าเคลื่อนที่เชิงเตี้ยว การเคลื่อนที่ขึ้นลงของเสียง ความหมายก็คือแปลว่าวรรณยุกต์นั่นเองค่ะ ตัวอย่างการใช้เช่น汉语有四个声调ภาษาจีนมีวรรณยุกต์สี่เสียง คำว่าฮั่นหยี่ในประโยคนี้ออกเสียงว่าฮั่นหยี่นะคะ แปลว่าภาษาจีน โยแปลว่ามี ซื่อสี่ ซื่อกับเชิงเตี้ยวก็คือสี่เสียง学习汉语时要特别注意声调เมื่อเรียนภาษาจีนต้องใส่ใจเรื่องวรรณยุกต์เป็นพิเศษ คำว่า学习แปลว่าเรียน时แปลว่าเวลา เมื่อ学习汉语时ก็คือเมื่อเรียนภาษาจีนเย่าแปลว่าต้อง特别พิเศษ注意แปลว่าใส่ใจ